เป็นจะได้ครับพี่น้อง ดึงยึบๆอยู่ครับ ปลาค่อครับปลาค่อครับโอ้รุ่นครับพี่น้อง ยังบ่ทันเห็นหน้ามันเลยครับ ครับพี่น้อง สวัสดีครับ วันนี้ก็ครัวบ้านผมเฮ็ดเมนู สวัสดีตอนเช้าครับผม วันนี้มายามเบ็ดเหยื่อเขียดเด้อครับพี่น้อง โอ้ยหลังแรกเลยก็หมดเหยื่อเลยพี่น้อง จังได้หลังที่สองโอ้อยู่ครับพี่น้อง เสือกจดจังครับพี่น้อง เสือกกันม่วนขึ้นครับ ขอลุ้นงามๆครับพี่น้อง เขาหน่วยตายเด้อพี่น้องหมานอยู่ครับ ตัวหนึ่งก็ป่นอิ่มแล้วครับพี่น้อง หมดเหยื่อครับพี่น้อง เหยื่อไปกินเสือครับ หล่อนเหยื่อหมดครับพี่น้อง ปลาค่อน้อยโอ้ครับเล่นเหยื่อหมด หลังนี้ก็เหลือเหยื่อครับ หลังนี้เป็นจังได อาจจะเป็นงูครับนะ แบบนี้ ว่างูหลายครับ หลังนี้อยู่ครับพี่น้อง โอ้หมานอยู่พี่น้องหมานอยู่ เกี่ยวครับพี่น้อง ถือแล้วก็เกี่ยวครับ นี่ครับ เขาเต้นไว้ตาเลยครับพี่น้องหมานอยู่ครับพี่น้อง ตัวที่สองครับเนี่ย หลังนี้ก็แม่นงูอยู่ครับพี่น้องเบิ่ง ดึงเบ็ดเข้าเบ็ด เหลือเหยื่อครับพี่น้องแถวนี้บ่กินให้เลยครับ ลุ้นไปเรื่อยๆครับพี่น้อง อาจจะหมานนะบ่หมานครับ โอ้ยสวบเขียดจนตายครับ นี่ก็ ที่เหยื่อตายหมดครับพี่น้อง เหลือแต่หัว เบิ่งครับพี่น้อง มันสวบเขียด แตกเบิดครับปลาคอน้อยครับ เป็นจะได้ครับพี่น้องดึงเยิบๆอยู่ครับนี่ ปลาคอครับปลาคอครับโอ้รุ่นครับพี่น้อง ยังบ่ทันเห็นหน้ามันเลยครับ ครับพี่น้อง บ่ใหญ่ครับรุ่นเดียวนี่แหละครับนี่ ตัวงามๆเทาๆครับ ตัวที่สามเด้อครับพี่น้อง อากาศมันนี่ก็คือสิฝนตกครับนี่ครึ้มแต่เช้าครับพี่น้อง โอ้ เลาะนี่คือยังเหงื่อเกลี้ยงหมด คอน้อยเด้อครับพี่น้องเล่นเหงื่อนี่ มานบ่ตะจ๋า โอ้ปะ คอน้อยเล่นเหงื่อคัก ยานแมน เหลือแต่ตัวน้อยๆ บ่เห็นรุ่นโลกินเลย แต่รุ่นนี้แหละเนี่ยมันกินพี่น้อง บ่แต่รุ่นนี้แหละกินเบ็ด เลือกจดจังหมด แต่บ่ทันเห็นตัวใหญ่เว้ย มันคือบ่อนคักอยู่คือบ่ถือ ปลาหยัง เป็นตะกินแห้งแล้วนี่ ครับ โอ้ยประมาณโลนี่แหละนี่ โลนี่บัดบ่หมดเหงื่อเด้ ปลาขึ้นเป็นหม่อง โอ้ย่างมาตั้งไกลครับพี่น้องมาท่านเห็นหยังอีกเลยครับ เขียดก็เหลือคือเก่า จะเงียบเถอะเนาะ หายเหงื่อหมด หลังนี้อยู่ครับพี่น้องปลาคอน้อยครับ เอ้ยพวกซ้ำนี่แหละครับพี่น้องเรียนเหยื่อนี่ ครับรุ่นตากแดดครับ เล่นเหยื่อเป็นตะนายครับปลารุ่น ก็ล่อนเหยื่อครับพี่น้อง คอน้อยครับมันสวบเหยื่อเหรียญครับ ครับพี่น้อง แบบนี้แหละครับงูครับพี่น้อง งูสโน่ครับมันกินเล็ดกินหัวครับ ดึงเบ็ดจมน้ำ มาทางพี่เงียบแล้วเด้อพี่น้อง อันเบ็ดตั้งจีดีเลยครับ จะบ่หมานหรอกครับทางพี่ คอน้อยครับมันเลียนเหยื่อหายหมดครับ เงียบกิ๊บเลยพี่น้อง ตอนนี้ก็เบ็ดเหลือบ่หลายแล้วครับพี่น้องประมาณ5-6หลังนี่แหละครับ คุณครับเห็นแต่ปลาโคน้อยครับถือดินอยู่ครับติดกันเลยครับบนนี้ นี่ครับพี่น้องดินตามอยู่นี่ ปลาโคน้อยครับ โอ้หมานอยู่ครับพี่น้อง ทำนี้ก็ถือว่าได้ป่นอยู่ครับ นี่ครับหลังนี่ครับ ถืออยู่ครับ ว่าตัวบ่ใหญ่ปานใดแล้วครับพี่น้อง เขาหน่วยตายแล้วพี่น้อง นี่ครับ ตัวงามๆเด้อครับพี่น้องตัวนี้ เขาหน่วยตาเลยครับ แงงกับบิดดีดีพี่น้อง รับไพ่แล้วมันหันครับ เข้าถุงแยงวับหลุด เบ็ดตอนนี้ก็เหลืออยู่3หลังครับพี่น้อง เดี๋ยวบ่เห็นหยังหรอกครับพี่น้องขั้นตังเลยครับ ตีเหยื่อเขียดแตกหมดครับพี่น้อง ปลาคอน้อยมันหลายครับ เบ็ดก็หมดเด้อพี่น้อง ผมก็จะล้างคันเบ็ดก่อนครับพี่น้อง ครับสำหรับเช้านี้ก็ได้ หนึ่ง สอง สาม ได้เจ็ดโตครับพี่น้อง ผมมาใส่ยามคืนเด้อครับ ผมย่างหาจับเขียด เขียดก็จับยากครับพี่น้อง เดือนแจ้งอยู่ครับซุมื้อนี้ ก็ได้พอแต่ใส่นั่นแหละครับ เขียด 30-40 ตัวครับพี่น้อง ปลาก็ได้อยู่ครับพี่น้อง ประมาณโลครึ่งนี่แหละครับ ครับ สำหรับมื้อนี้ก็ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ปลาร้าครัวบ้านผมเด้อครับ ผมจะได้เฮ็ดคลิปให้พี่น้องได้เบิ่งอีกต่อไปเรื่อยๆครับ สวัสดีครับผม